เอ้ยกันเอ้ยอย่าชักช้าลำไรละให้พอไขวาจารำ
ไร
เอารำไรอย่าให้ไขวาจา อย่าจะมัวลอยหน้าเอ้ยมัวลอยหน้า
ลอยหน้า
ลอยหน้าไปเอ้ยเอาหา เทียบเทียบ
ศีลธรรมนำตนและเป็นกุศลก่อนเก่าให้ลูกหลานบ้านเรา
อุ้ยเสียงหวานใช่นะ จ้าจ้า
รักษานาปานาฆ่าสัตว์นะคำวัดกล่าวไว้ว่าให้ผู้มีใจ เมตตา อภินาลักทรัพย์พระตามลำดับคำสอนนะอย่าเป็นคนมือบอล ห้ามหานากาเม ให้ละคำพระกล่าวไว้ละเป็นคนละฟังไฟ
ใช่
มุสาวาไว้ว่าไม่ให้พูดเท็จเอาเรื่องจริงสำเร็จ เจตนาสุลาวาเล่ากินเข้าไปสักหน่อยจิตใจเสื่อมถอย
ว่า ว่า
มีสี่
เรือขาเถิบขาทับแล้วขยับมาเขาหน่อยว่าสองเรือลำลอย ยุทธนา
มาที่จ้าเข้ามาเลย
ในความเมตตาหนอในวันนี้พระเดชหลวงพ่อและท่านเม
จ้า จ้า
เมตตาพระเทพเบาละเอ้ยเมธี
จานจานจานให้ถอยให้ผมหน่อย
มาวันนี้ว่าโชคดีเหลือและตบรางวัลเพลงเรือ
ถอยให้ผมหน่อย
เมตตา ความเมตตาโอพระเจ้าประคุณ
จานจานจานนะ
ถือว่าก็เป็นบุญ ที่ได้
จ้า
พิยุทธนาเมตตากันหน่อย
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ไหนๆก็ลงเรือลอย
ท่านมีเมตตาการุณ ละนอพระเดชพระคุณ เจ้าขาย ไว้ มือวันทานววรไว้ เพลงเรือหญิงชาย ที่มา เป็นบุญละเอ้ยว่ายิ่งนะบรรดาแฟนมิตรรัก เจ้าขาเพลงเรือออกรถ ตามกระบวนถือน้ำลอยนวลนา ลอยน้ำฝ่ายชายเขาก็เกลินละไม่เนินไม่นานฝ่ายหญิงไม่นงคลาน พอไม่ช้า อย่า อะไรกันข้างหลัง
อะไรข้างหลัง
เขารับรางวัลเขารับรางวัลจ้า
กำลังรับรางวัลอยู่นะฮะ
ความตรงนี้ไม่เอานะ
เออเดี๋ยว พ่อพลอยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดพูดสักสองนาที
ฮะ ทำไมอะ
วันนี้เนี่ยเป็นเพลงเรือแบบโบราณ
ครับผม
เป็นแบบโบราณได้รับความเมตตาจากใครเจ้าวันนี้
อ่าได้รับความเมตตาจากพระเทพพระคุณหลวงพ่อพระเทพปวรเมธี
โอ
นะฮะที่ให้ความเมตตาเป็นประธานในวันนี้
้สาธุ จ้าสาธุสาธุนะพระเดชพระคุณทุกองค์เลยจ้า
นะ รวมถึงคณะสงฆ์ของอำเภออุทัยนะครับทุกๆรูปนะนำโดยท่านเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ท่านเจ้าคณะตำบลเลขานุการทุกรูปนะครับ
อ่า จ้าจ้า
การไม่กราบในความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นอกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกร้องไปเรื่อยๆจนฝ่าจะมืดโดนแหละ
เรื่อยๆนะฮะ
ฮะ <laughs> จ้า